บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนวะบิฮินัสตะอีนลาฮาวลาวะลากุวะตะอิลลาบิลลาฮิลอาลีลอาซีม อัลลอฮุมมะศ็อลลิวะซัลลิมอะลาอับดิกะวะรอซูลิกะมุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะซอฮบิฮิฟะมันตะบิอะฮุมอิลายามิดดีน อัลลอฮุมมะลาอิลมะละนาอิลลามาอัลลัมตะนาอินนะกะอันตันอาลีมุลฮะกีมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ พี่น้องครับเมื่อตอนที่แล้วเรากำลังอยู่เรื่องการทดสอบ ทัศะบินอบีวะกอส ได้ถามท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่าอัยยุนนาสอัชัดดุลบาลา มนุษย์คนไหนหรือที่ถูกทดสอบอย่างมาก ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็บอกว่าอัมบิยาบรรดาอัมบิยานะครับซุมมะอัมซัล ฟะอัมซัล แล้วก็หลังจากนั้นก็หลังจากอัมบิยาก็คือคนนั้นคนระดับนั้นรุ่นนั้นถัดลงมาถัดลงมา ก็มีคำถามเกิดขึ้นมาว่าอัมซันฟะอัมซันนั้นคือใครถัดลงมานะก็คือ ในกุรอานบอกอัสซิดดีกีน ก็คือคนที่มีสัจจะ อัชชูฮะดาคนที่ต่อสู้ในหนทางของอัลลอฮ์วัสซอลิฮีนแล้วก็ คนที่อยู่ในหมวดของคนที่ทำดีแล้วก็เรื่อยมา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 นะครับนี่ก็คือฟะอัมซันฟะอัมซัน ทดสอบไปยังถึงเมื่อไหร่ฟะยุบตะลาอัรรอยุรุอาลาฮัสบิดีนิฮิอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะทรงทดสอบคนคนนั้นตามสภาพของ ความเชื่อความศรัทธาอีหม่านของเขาฟะอินกานะดีนุฮูหากว่าศาสนาของเขาหรือความเชื่อความศรัทธาของเขานั้นซุลบัน เยอะแข็งมากอิสตัดดัดบาลาอูฮูอัลลอฮ์ก็จะทดสอบเขามากนะครับทดสอบเขามากทดสอบเขานานวะอินกานะฟีดีนิฮิริกกะตุนแต่ถ้าหากว่าความเชื่อความศรัทธาของเขา อ่อนปานกลางอ่อนลงมานะครับ อิบตะลาอาลาฮัสบิบีนิฮิอัลลอฮ์ก็จะทดสอบเขาตามสภาพศาสนาของเขาฟามายะบรอฮุลบาลาบิลอับการทดสอบนั้นยังคงดำเนินต่อไปลายับรอฮุก็คือดำเนินต่อไปนะครับกับบ่าวคนคนนั้นฮัตตายุดลิกะฮูยัมซีอัลอัลอัดจนกระทั่งว่า การทดสอบนั้นได้ลบล้างเขาเดินอยู่บนพื้นแผ่นดินโดยที่เขานั้นไม่มีบาปอะไรติดตัว เพราะฉะนั้นนี่ก็คือการทดสอบเพราะฉะนั้นการทดสอบนั้นเกิดขึ้นกับคนทุกคนทุกยุคทุกสมัยตั้งแต่สมัยก่อนนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเรื่อยมาจนกระทั่งถึงยุคเราแล้วก็เรื่อยไปจนกระทั่งถึงกิยามะฮ์การทดสอบณที่อัลลอฮ์นั้นอัลลอฮ์จะทดสอบทดสอบเพื่ออะไรครับเพื่อที่จะรู้ว่าใครคือผู้ศรัทธาที่แท้จริงและก็ใครคือผู้ที่ปฏิเสธ สถานภาพของผู้ศรัทธา สถานภาพของคนที่เชื่อในอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและก็ศรัทธาในรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้น การทดสอบนั้นถือว่าเป็นสิ่งหนึ่ง ที่ทุกคนต้องเจอ ดังนั้นผู้ศรัทธาที่แท้จริงนั้นเขาจะไม่สนใจหรอกกับการทดสอบ เมื่อมีการทดสอบ ก็ต้องขอดุอาไป หาวิถีทางไป พยายามใช้อิสลามนั้นเป็นแนวทางในทางแก้ปัญหา ผู้ศรัทธานั้นเขาจะไม่มีผลอะไรเกี่ยวกับการทดสอบเขาสามารถที่จะอดทนและอดกลั้นได้ ดังที่หะดีษของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้พูดเอาไว้ว่า อายะบัลลิอัมลินมุมินเป็นเรื่องแปลกสำหรับบรรดาผู้ที่ศรัทธา เป็นเรื่องแปลกมากเลยครับสำหรับบรรดาผู้ที่ศรัทธาคนศรัทธานั้นจะมองเรื่องนี้จะคิดว่าเรื่องนี้คือเรื่องธรรมดาธรรมดาไม่ใช่เรื่องแปลกเลยเลย แต่ว่าในทัศนะของคนคนเอ๊ะทำไมคนคนนี้เขาสามารถที่จะอดทนต่อการทดสอบเหลือเกินก็เพราะว่าเขาเป็นผู้ศรัทธาอายะบัลลิอัมลินมุมินเป็นเรื่องแปลกสำหรับผู้ศรัทธา อินนันอัมเราะฮูแท้จริงเรื่องต่างๆของเขา การทดสอบการที่เขาถูกทดสอบต่างๆนะฮะ เรื่องต่างๆเขาจะเป็นการทดสอบหรือการตอบแทน ผู้ศรัทธาจะมองยังไงกุลละฮูคอยรัน การทดสอบมาประสบเขาเขาก็มองดูว่าเออมันเป็นธรรมดาธรรมดาเพราะว่าเขาเชื่อในเรื่องการทดสอบเพราะการทดสอบนั้นคือการตอบแทน การทดสอบคือการลบล้างบาป การทดสอบนั่นคือการ เพิ่มอีหม่านให้กับเขา นี่คือผู้ศรัทธาเขาจะคิดหนึ่งการทดสอบคือการ ตอบแทน การทดสอบก็คือการลบล้างบาป ต่างๆการทดสอบก็คือ การเพิ่มอีหม่านให้กับเขานะครับฟะไลซะซาลิกะมันไม่ใช่อื่นใดลิอะฮัดิน อิลลาลินมุมินเพราะมุมินมองการทดสอบมันเป็นเรื่อง ดีทั้งหมดเลย ซึ่งเรื่องเรื่องตรงนี้น่ะมันจะไม่เกิดขึ้น เว้นไว้แต่คนคนนั้น เป็นผู้ศรัทธาเป็นมุมิน มุมินจะมองว่าทุกอย่างจะเป็นบาลอหรือบาลาหรือว่าการตอบแทนอัลฮัมดุลิลละห์ถือว่าเป็นการทดสอบถือว่าเป็นสิ่งที่ดีๆทั้งหมดเรามองอาจจะเป็นสิ่งที่ไม่ดีแต่ตรงข้ามคนคนนั้นมองว่ามันคือสิ่งที่ดี มองดีๆในไงหนึ่ง ลบล้างบาปต่างๆสองเพิ่มอีหม่านให้กับเขาสามทำให้เขานั้นน่ะมีริสกีเพิ่มขึ้น เพราะการทดสอบนั้นหลังจากการทดสอบก็คือการตอบแทน อินอาซอบัตฮุซัรรอ สิ่งที่เขาประสบในสิ่งที่ดี มุมินจะเจอทั้งดีและก็ไม่ดี ทุกๆคนก็จะเจอสิ่งที่ดีและก็ไม่ดีแต่มุมินเมื่อเขาเป็นผู้ที่ศรัทธาเขาย่อมรู้ว่า ทุกอย่างนั้นล้วนแล้วแต่มาจากอัลลอฮ์ทั้งหมด วัลกอดริคอยริฮีวะชาริฮีมินัลลอฮิตะอาลาเป็นลูกคนหนึ่งของอิสลาม การกำหนดของอัลลอฮ์อัลลอฮ์ทรงกำหนดมาหมดแล้วเรื่องความดีความชั่วมันมาจากอัลลอฮ์หน้าที่ของเรานั้นต้องเชื่อและศรัทธาแล้วก็ต้องฟันฝ่าอุปสรรคนี้ไปให้ได้ ฟะอินอาซอบะตุซัรรอหากความดีมาประสบกับเขา มุมินจะตอบว่าอัลฮัมดุลิลละห์ ขอบคุณพระองค์อัลลอฮ์ สุญูดต่อสิ่งที่อัลลอฮ์ได้ประทานให้กับเขา ฟะกานะคอยรอละหูหากว่าความดีมาประสบเขาแล้วเขาขอบคุณว่ามันก็เป็นความดีผลตอบแทนที่จะเกิดขึ้นกับเขา วะอินอาซอบัตฮุดัรรอตรงกันข้ามกับความดีก็คือความชั่วหรือว่าสิ่งที่ไม่ดีหรือการทดสอบหากสิ่งที่ไม่ดีหรืออันตรายมาประสบกับเขานั้นเขา ฮัมดุลิลละห์ เชื่อในพระองค์อัลลอฮ์ เชื่อว่า สิ่งที่กำลังถูกทดสอบจะเป็นทรัพย์สมบัติริสกีหรือจะเป็นโรคภัยไข้เจ็บอดทนครับพี่น้อง เพราะทุกสิ่งอย่างนั้น มีแต่สิ่งที่ดีอย่างเช่นโรคภัยไข้เจ็บนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้พูดว่ากุลูดาอินดาวาทุกๆโรคภัยนั้นมียารักษาถ้าหากถูกทดสอบเรื่องโรคภัยไข้เจ็บทุกๆโรคภัยนั้นมียารักษาอาจจะไม่เจอยาตัวนี้อาจจะไปเจอยาตัวนู้นอาจจะไม่เจอยาตัวนี้ยาตัวนี้ดีกับคนคนนี้อาจจะไม่ดีกับคนคนนี้ อาจจะดีกับคนมันแล้วแต่ หาไปหาไปหาไปเดี๋ยวก็เจออินชาอัลลอฮ์ไม่ช้าก็นานโรคของเราก็จะหายเพราะนบีได้บอกกุลูดาอิน ดาวาทุกๆโรคภัยไข้เจ็บนั้น มียารักษา อิลลันเมาเว้นไว้แต่โรคเดียวที่ไม่มียารักษาโรคนั้นก็คือ การเสียชีวิตหรือการตายหนึ่งอิลลัลเมาก็คือความตาย โรคตายนะไม่มีใครรักษาได้ เมื่อมาถึงอายันเมื่ออัลเลาะห์จะเอาใครก็รักษาไม่หายนะครับแต่โรคปวดหัวตัวร้อนเจ็บไข้ได้ป่วยปวดท้องเป็นนู่นเป็นนี่อินชาอัลลอฮ์มันมียารักษา วะอิซามาลิตะฟาฮุวะยัชฟี เมื่อท่านไม่สบาย อัลลอฮ์ก็จะเป็นผู้ที่ทำให้ท่านนั้นหายนะครับเพราะฉะนั้นเป็นเรื่องแปลกสำหรับผู้ศรัทธาผู้ศรัทธามองทุกสิ่งอย่างนั้นเป็นเรื่องการกำหนดมาจากอัลลอฮ์เป็นเรื่องดีทั้งหมดแล้วก็ไอ้สิ่งตรงเนี้ยจะไม่เกิดขึ้นนอกจากคนที่เป็นผู้ศรัทธาเท่านั้น ถ้าหากเป็นสิ่งที่ดีเขาก็จะขอบคุณอัลลอฮ์ ถ้าหากว่าเป็นสิ่งที่ไม่ดีเขาก็เชื่อว่ามันเป็นการกำหนดของอัลลอฮ์เราอดทน ต้องอดทนแล้วก็อดทน อดทนได้มันก็คือความดีสำหรับคนคนนั้นนะครับนี่ก็คือ เกี่ยวกับเรื่องการทดสอบเช่นเดียวกัน อิยาดบินอบีรอบีอานั้น ถูกทดสอบอย่างมากโดยเฉพาะอบูยะฮัน เพราะอบูยะฮันไม่ชอบไม่ชอบมากๆใครที่เข้าอิสลามอะไรก็ได้แต่ว่าเรื่องอิสลามนั้น เป็นเส้นขนานหัวชนฝาใครที่เป็นอิสลามใครที่เป็นมุสลิมนั้น จะต้องถูกรังแกถูกทรมานถูกเฆี่ยนถูกตีบางคนถึงกับต้องตาย อย่างเช่นสุมัยยะบินขียาต นะครับ เมื่อการทรมานเกิดขึ้นกับอิยาดอิบนุอบีรอบีอะห์ แล้วก็เป็นระยะเวลายาวนาน ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นก็อนุญาตบอกกระซิบกับคนที่ถูกทรมานว่า อย่าอยู่เลยที่นี่อพยพไปดีกว่า ไปใช้ชีวิตไปทำอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ที่ที่ที่หนึ่งซึ่งที่ที่ตรงนั้นมัน มีกษัตริย์ผู้ทรงไว้ด้วยความยุติธรรมเป็นกษัตริย์ที่นับถือศาสนาของนบีอีสาอะลัยฮิสสลามที่อัรดุลฮาบาซียะที่เอธิโอเปียในปัจจุบันนี้นะครับนบีใช้บรรดาผู้อ่อนแอหลายต่อหลายคนนั้นอพยพไปอยู่ที่นั่นก่อน ไปทำอิบาดะห์ที่นั่นก่อนอยู่ที่นี่มัน รับไม่ได้ก็คือการทดสอบนบีคือสงสารน่ะแต่ก็ทำอะไรไม่ได้เพราะว่าบทบัญญัติเกี่ยวกับการตอบโต้บทบัญญัติเกี่ยวกับการ ญิฮาดนั้นยังไม่ถูกประทานลงมา เหมือนกับว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาต้องการที่จะ เพิ่มให้บรรดาผู้ศรัทธานั้นมีอีหม่านที่เข้มแข็งไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ขอให้อดทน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 เพราะรางวัลของการอดทนนั้น ไม่สามารถคณานับได้ขอให้อดทน จึงไม่มีการตอบโต้ มีแต่ทางเดียวก็คือหลบหลีกนบีใช้ให้อิยาดบินอบีรอบีอะห์แล้วก็บรรดาซอฮาบะห์อีกหลายๆคนนั้นอพยพไปยังฮาบะชะห์และก็ใช้ชีวิตอยู่ที่นั่นท่านใช้ชีวิตอยู่ที่นั่นและเสร็จแล้วก็ได้ลูกคนหนึ่งชื่อว่าอับดุลลอฮ์อิบนุอบีรอบีอะห์ตั้งชื่อลูกเหมือนกับชื่อพ่อ นะครับเสร็จแล้ว อยู่ที่นั่นพอประมาณนะครับก็ได้ข่าวข่าวพวกกุฟาร์นี่จอมเล่ห์เหลี่ยมมี กลอุบายมากมายเหลือเกินก็ปล่อยข่าว ปล่อยข่าวให้กับพวกพ่อค้าที่เดินทางไปยังฮาบาชาว่าให้คาบข่าวอันนี้ไปแล้วก็ไปบอกกับคนที่อยู่ที่ฮาบาชาว่า กุฟาร์นั้นพวกกุฟาร์นั้นเจรจากับท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแล้ว อิสลามนั้นสงบแล้วอิสลามนั้น อยู่ที่มักกะนั้นอย่างสุขสบายแล้ว ส่งข่าวไปกับพ่อค้าที่เดินทางไปกับฮาบาชา เมื่อบรรดาผู้ที่อพยพไปที่ฮาบาชานั้นเมื่อได้ยินข่าวตรงนี้ก็ ดีอกดีใจ ก็เลยตัดสินใจเดินทางกลับจากฮาบาชะมายังมักกะพอมาถึงมักกะปุ๊บเหตุการณ์นั้นกลับตาลปัตรก็คืออยู่ในสภาพเดิมไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลง ตรงกันข้ามกับเพิ่มการทรมานทารุณกรรมมากขึ้นและก็มากขึ้น อียาสซึ่งเป็นหนึ่งที่กลับมาก็ถูกจับอีกครั้งหนึ่งและสุดท้ายก็ถูกทรมานอีกถูกทรมานกับพวกกุฟาร์มักกะ จนกระทั่ง อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้น ได้ลงบัญญัติมาให้บรรดามุสลิมชาวมักกะอพยพไปยังนครมะดีนะห์ ความผูกพันระหว่าง ลูกกับแม่ มันตัดกันไม่ขาด ความหวัง ที่สูงส่งของอิยาดอิบนุรอบีอะห์ก็คืออยากจะเห็นแม่นั้นเป็นผู้ศรัทธาพยายามแล้วพยายามเล่าพยายามแล้วพยายามเล่าพยายามแล้วพยายามเล่าที่จะให้แม่นั้นได้เข้าอยู่ในกลิ่นไอของอิสลามแต่แม่นั้นก็ยัง คงดื้อแล้วก็ยังคงอยู่กับศาสนา แต่อิสลามนั้นไม่ได้ปิดกั้นหรือปิดกั้นไม่ให้เรานั้นทำดีกับผู้เป็นพ่อผู้เป็นแม่ที่เป็น คนต่างศาสนิกโดยที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ตรัสเอาไว้ว่าอัลลอฮฺได้สั่งเสียพวกเรานั้นให้ทำดีกับท่านทั้งสองฟะอินยาฮาดากะหากท่านทั้งสองนั้นใช้ให้เรานั้นน่ะทำอะไรครับ ใช้เราทั้งสองนั้นน่ะ ตั้งภาคีหรือยุสริกะบีตั้งภาคีกับอัลลอฮ์นะครับมาไลซะละกะบิฮีอินมุนในสิ่งที่พวกท่านทั้งหลายนั้นไม่รู้ฟะลาตุเตียฮูมาและท่านไม่ต้องไปเชื่อฟังทั้งทั้งสองใช้ ปฏิเสธอัลลอฮ์ใช้ให้ ทำสิ่งที่อัลลอฮ์ห้ามเนี่ย ก็คือปฏิเสธอัลลอฮ์นะครับ ใช้วะลาตุเตียฮูมาไม่ต้องไปเชื่อฟัง อิไลยะมาริยุกุม พวกท่านทั้งหลายนั้นจะต้องกลับไปหาเรา ฟาอุนับวิอุกุมและเราก็จะบอกพวกท่านทั้งหลายบิมากุนตุมตะมะลูนในสิ่งที่พวกท่านทั้งหลายนั้นทำเพราะฉะนั้นอะไรก็แล้วแต่ที่เราทำไปแล้วนั้นล้วนแล้วแต่มีการจดบันทึกไว้อย่างละเอียดยิบ และวันวันนั้นมันจะถูกนำกลับไปหาอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วก็คิดบัญชีถึงการงานของเรานะครับเพราะฉะนั้น อิยาด พยายามทำดีกับผู้เป็นแม่ ทุกวิถีทางแต่ว่าแม่ก็ยังคงที่จะเป็นผู้ปฏิเสธแม่ก็ยังคงที่ยังไม่เชื่อนะครับอันเนื่องมาจากว่าอคติอันเนื่องมาจากความดื้อ อันเนื่องมาจากว่าอีหม่านนั้นยังไม่ได้เข้าไปเจาะลึกในหัวใจเขาจึงกลายเป็นผู้ปฏิเสธนั่นเอง พี่น้องครับ หลังจากที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมใช้ให้บรรดาผู้ที่อ่อนแอนั้นอพยพไปยังนครมะดีนะห์ ท่านอุมัร ก็ได้ เชิญชวน อิยาดอิบนุรอบีอะห์ อพยพ การอพยพแน่นอนเหลือเกิน ก็ต้องต้องหลบหลบซ่อนๆ เพราะฝ่ายศัตรูของอิสลามโดยการนำของอบูยะฮันนั้น แล้วก็คนที่เป็นพรรคพวกของเขานั้นจำนวนมากมายนั้นเฝ้าจับตามองว่าใครจะหลบใครจะหลีกใครจะหนีใครจะเดินทาง ล้วนแล้วแต่ตาเป็นตาสับปะรดคอยจับจ้องหมด เพราะฉะนั้นการอพยพจึงต้องหลบหลบซ่อนๆหนีไปใช้ชีวิตแบบว่า ตามแบบอย่างของผู้ศรัทธา ที่จะไปก็คือไปมะดีนะห์ ก็ได้มีการตกลงกันระหว่างท่านอุมัรอิบนุคอตอบกับอิยาสอิบนุอบีรอบีอะห์ อิยาสนั้นเป็นคนที่ว่าร่างกายแข็งแรงนะครับร่างกายกำยำ อีหม่านเกินร้อยเก่งทั้งในการรบฉลาด มีไหวพริบมีปฏิภาณ แต่เสียอย่างเดียวคืออะไรจิตใจของเขานั้นอ่อนไหว มันก็สมแล้วครับคือคนที่มีอีหม่านนั้นเขาจะจิตใจนั้นเขาจะมีความอ่อนไหว อ่อนไหวในที่นี้หมายถึงว่ามีความรู้สึกรัก มีความรู้สึก สงสารมีความรู้สึกเมตตา เป็นจิตใจที่บริสุทธิ์คนมีอีหม่านเขาจะมีรู้สึกว่าอ๋อนี่คนจน เขาจะมีความรู้สึกว่าน่าสงสารถ้าฉันมีฉันจะช่วยเหลือ มันเป็นการมาตรวัดว่าจิตใจเราแข็งกระด้างหรือจิตใจของเรานั้นอ่อนไหวนั้นขึ้นอยู่กับการว่าเรามองคนที่ต่ำกว่าเรานั้นแย่กว่าเรานั้นเรารู้สึกสงสารอยากจะช่วยเหลือเขาหรือเปล่า แต่ถ้าหากว่าเราไม่มีความรู้สึกสงสารเออไม่ใช่เรื่องของฉันอันนั้นแสดงการว่ามาตรวัดของเราคืออีหม่านของเรานั้นน่ะ ยังไม่สมบูรณ์เท่าที่ควร นะครับ ท่านอุมัรอิบนุคอตอบกับท่าน อิยาสอิบนุอบีรอบีอะห์ก็ตกลงกันที่จะเดินทาง หลบหลีกนะครับ ท่านก็ออกเดินทางจากมักกะฮ์ไปยังมะดีนะห์เพราะการเดินทางนั้นท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอนุญาตให้เดินทางคือว่าใครจะเดินทางยังไงใครจะไปยังไงใครจะออกยังไงอันนี้แล้วแต่แต่ละคน ไม่ได้เดินทางไปพร้อมๆกัน ส่วนท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเดินทางไปกับท่านอบูบากัร กับคนนำทางอีกคนหนึ่ง ก็ไปอีกทางหนึ่ง การเดินทางลงใต้แล้วก็ เลียบทะเลแดงไป เพราะอะไรถ้าหากเดินทางโดยฉับพลัน โดยทางโดยแบบเปิดเผยแน่นอนเหลือเกินศัตรูอิสลามนั้นซึ่งกำลังจ้องซึ่งตอนนั้นกำลัง เหมือนสิงโตต้องการจะตะครุบเหยื่อนะคือพร้อมที่จะกระโจนเข้าหาได้ตลอดเวลา แต่ โดยกับฮิกมะห์แล้วก็การนำทางของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นให้ บรรดามุสลิมนั้นอพยพแบบเงียบๆต่างคนต่างอพยพต่างคนต่างไป เช่นเดียวกันอุมัรเดินทางไปกับอิยาสและทั้งสองก็เดินทางไปใกล้จะถึงอยู่ระหว่างทางไปมะดีนะห์ แน่นอนก็เสียงต่างๆมากมายเหลือเกินคุยกันฟุ้งเลยอยู่ในสภาพวกกุฟาร์มักกะว่า โดยเฉพาะอย่างยิ่งพูดกับอบูยะฮันว่าอบูยะฮันอบูยะฮันยังไม่รู้ว่าอิยาสอิบนุรอบีอานั้นออกเดินทางแล้วอพยพไปแล้ว ท่านไม่รู้เลยหรือว่าน้องชายของท่านนั้นอพยพไปแล้วอบูยะฮันโมโหฉุนเฉียวเลือดขึ้นหน้า ไปได้ยังไงไปเมื่อไหร่สุดท้ายก็อบูยะฮัน ก็ออกไปกับ เพื่อนของเขาคนหนึ่งชื่อว่าฮาลิส อิบนุฮิชาม ลูกผู้พี่ลูกผู้น้องเขานะครับ ออกไปไปกันสองคน เสร็จแล้วก็ไปเจอไปพบเจอ ท่านอุมัรอิบนุคอตอบแล้วก็อิยาสอิบนุอบีรอบีอะห์อยู่ระหว่างทาง ทั้งสองก็เข้าไปหาอบูยะฮันกับฮาลิสอิบนุฮิชามก็เข้าไปหาท่านอุมัรอิบนุคอตอบแล้วก็ อิยาส อิบนุอบีรอบีอะห์ โดยที่อบูยะฮันพูดกับ อิยาส อิบนุอบีรอบีอะห์ว่า อินนะดีนะกะ ยะมูรกะบิลบิรแท้จริงศาสนาท่านนะเรียกร้องเชิญชวนให้ทำความดีไม่ใช่หรือ แต่ทำไมเจ้านั้นกลับทำตรงกันข้าม ตามตรงกันข้ามในที่นี้ก็คือ เจ้ารู้ไหมว่าเจ้าได้ทิ้งแม่ของเจ้าเอาไว้ที่มักกะเนี่ย นางนั้นทรมานตัวเอง นางนั้นออกมาตากแดด นั่งอยู่กลางแดด และนางนั้นสาบานต่ออัลเลาะห์จะไม่ยอมเข้าไปในที่ร่ม นางเป็นคนชรานะ แก่แล้วครับ นางนั้นจะไม่เข้าไปที่ร่มจะอดข้าวอดน้ำจนกว่า ลูกชายคืออิยาสอิบนุอบีรอบีนะกลับมานี่เขาคืออบูยะฮันเป็นคนพูดกลับมานะครับพูดกับอิยาสอบูยะฮันนั้นรู้ว่าอิยาสนั้นเป็นคนอ่อนไหว เป็นคนอ่อนไหวมากนะครับแต่เรื่องความ กล้าหาญความเก่งกาจ ในการรบนะครับมีความฉลาดเฉลียวมากแต่จิตใจท่านอ่อนไหว จึงเอาเรื่องแม่ มาต่อรองจึงเอาเรื่องแม่มากุข่าว โดยพูดในทำนองที่ว่าแม่นั้นทรมานตัวเอง อันเนื่องมาจากว่าลูกนั้น อพยพและทิ้งแม่อยู่ที่นครมักกะ นะครับอิยาสก็เมื่อได้ยินตรงนี้ก็มีความรู้สึก มีความรู้สึกอันนี้ว่า ฉันจะต้องกลับไปพูดกับแม่ไปทำดีกับแม่ไปอธิบายให้แม่ก่อนที่ฉันนั้น จะไปถึงมะดีนะห์ นี่คือ ความในใจของอิยาส ลูกที่เป็นมุสลิมลูกที่เป็นมุมินกับแม่ที่เป็นมุชริกเป็นกาเฟร ความผูกพันนั้นมันเกิดขึ้น ไปกล่อมแม่ไปคุยกับแม่ไปบอกกับแม่ ว่าอิสลามนั่นคืออิสลามส่วนการปฏิบัติความดีต่ออัตนั้นมันอีกเรื่องหนึ่ง เรื่องราวจะเป็นยังไงจะจบลงยังไงนั้นวันนี้หมดเวลาเราคงจะต้องมาติดตามในวันต่อไปสำหรับวันนี้นะครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์